สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะกามาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนา ชาแนล จ้า มื้อนี้ค่ะมื้อนี้กาพาพ่อแม่พี่น้องค่ะมาเบิ่งบรรยากาศวันไลฟ์สดเนาะค่ะพี่น้องไลฟ์สดครั้งนาริตะครั้งที่13นะคะ มื้อนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่าตอนนี้ค่ะทีมงานของเฮาเฮ็ดอิหยังแหน่จ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งค่ะ ว่าทีมงานเฮาเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะจ้ะ นี่ค่ะ แอบเขามาเบิ่งค่ะ สวัสดีจ้าลุงที
ครับผมสวัสดีครับ
โหน สวัสดีค่ะ
เฮ็ดมาไล่ครับมาไล่หลายแฮงครับมื้อนี้จนงงเลยว่า
สวัสดีค่ะสร้างหน่อยคือเคร่งเครียดแท้เดี๋ยวนี้
ครับมาไล่หลายครับผมต้องเช็คเงินให้มันครบครับพี่
โหน
เช็คเงิน
น้อง
โหน
ย่านเงินขาดของเพิ่นน่ะนะครับ
คุณค่ะ
เช็คเงินแบบหลายครับผม
แต่ว่านับแล้วนับอีกนับแล้วนับอีกนี่ครับเห็นบ่กองจริงเพ่งเลยแล้วก็อยู่ในตู้อีกต่างหาก
แบบหลายครับผม ให้ตุ้ยต่างหากผมต้องอีก
โว้ ย
แม่น
มาไล่หลายหมื่นพี่น้อง
ปาดมึงเนี่ยล่ะค่ะ
ก็ย่านเงินเพิ่นขาดนะ
คุณค่ะโว้ย
ก็นับแล้วนับอีกเช็ค
หอนได้ครับหอนเด้อเอาพี่ไว้เอาพี่ไว้
ฮอนเดอร์ฮอนเดอร์
ว้าย
สวัสดีค่ะ ว้า
อหย่างนะ
สวัสดีค่ะ นางเอกกำลังติเตรียมตัวออกไปแสดงงาน
ปวด
กำลังสิตั้งท่าสิไปแสดงค่ะ แสดงยังแบบที่ ไปเสียบขนพี่น้อง ฝ่าไปเสียบขน โอ้บ่แม่
เบิดละบ่เงินเขาเอามาเจ้าเบิดละบ่
หมดแล้วคันบ่มาอีก
โอ
ก็ไป้ถามมึงที่เขามาอยู่บ่
รอบนี้คือเป็นตาหลายแท้
หลายแฮงหลายแฮงครับจนสิ จำหลงพุ่นละอยู่นี่
โอ้ เบิ่งลุงทิดกับสร้างหน่อยค่ะแบบหน้าตาแบบเคร่งเครียดเลยค่ะ
เออ
แม่น
เพราะว่ารอบนี้เนาะค่ะรอบนี้ไอ้ผู้เขามาเบิ่งไลฟ์สดกะหลายค่ะ
ครับ
คาดว่าหลายกว่าซุรอบพร้อมค่ะเพราะว่ามันตอนนี้ยังบ่ได้ค่ำเนาะอันผู้ซื้อตั๋วเข้ามาเนี่ยมัน 8,000 กว่าแล้ว
ครับก็ยังแหนนอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อยังแหนนอยู่
ทุกๆรอบมันบ่ถึงนี่นะจ้ะมันจะเป็นมื้อหน้าจังซี่เขาเจ้าเบิ่งย้อนหลังมันจังสิครบ 9,000 จังซี่นะมื้อนี้นั่นคาดเดาว่ามันพุ่งถึง
อ๋อ
9,000 แน่นะค่ะ
ครับยังแบบว่ายังแหนนอยู่
แม่นค่ะ อันนี้มาไล่เนาะค่ะมาไล่นี่ประมาณเท่าใดค่ะนี่มาไล่มื้อ
มาไล่ครับมาไล่
มาได้ประมาณ30,000กว่าครับผม
นี้ค่ะ โบ
30,000กว่า
อ่า
ไม่หลายได้ครับเต็มตู้อยู่
ไปเบิ่งน้ำสร้างหน่อยค่ะ
เต็มตู้เอาออกพี่ละออกไปแล้ว
เอาไปแล้ววะ
ออกมาแล้วบ่
แม่นเบิดอยู่นี่แม่นเบิดครับ
พี่ได้กองเอเล่อยู่พี่
แม่นครับแม่น
นี่ครับยุทธกานี่ก็แม่นครับนี่ตะกร้า
โว้ยพวกนี้แหละค่ะ
กล้ากับแม่นได้นี่
ของอาจารย์นักดนตรี
คุณค่ะคุณโอ้
แม่น
นี่แหละค่ะพี่น้องอันนี้เนาะค่ะกะฝีมือของสร้างน้อยกับลุงทิศเนาะค่ะพี่น้อง
อาจารย์นักดนตรี ครับ
อันขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะที่เพิ่นอัน
อัน หันมา
อาสา
หันมาทางพี่แน่สิไปล่ะ
เฮ็ดให้ FC เนาะค่ะก็คือสร้างน้อยกับลุงทิศค่ะกับแม่ต้อยเพิ่นซอยเฮ็ดซอยกันเบิดมื้อค่ะมื้อนี้ค่ะ
ครับ บ่ได้พักเลยครับ
เบิ่งแม่ใหญ่สิไปล่ะเด้อนี่
ค่ะ ผลอวยไปทางอันนางเอกกันค่ะ เพิ่นนางเอกค่ะ
สิไปทำการแสดงเลยเด้อค่ะเด็กกระตาหน่อยหอยสอบไปแล้วเด้อค่ะบ๊ายบายพอกันมื้อแลงค่ะ
เพิ่นกระตาหน่อยเพิ่น ค่ะ แม่ต้อยเพิ่นไปเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นเนาะค่ะ
ไปเตรียมชุด
แม่นค่ะ อันนี้เราก็มาเบิ่งอัน ไอ้เบื้องหลังเนาะค่ะเบื้องหลังของผู้เฮ็ดมาลัยพี่น้องเบื้องหลังของผู้เฮ็ดมาลัยค่ะ
ครับกำลังหนุ่มอยู่พี่น้องอยู่ หลายหลาย
เบิ่งโลดค่ะ
ตอนแรกก็20,000กว่ามือ
20,000 กว่า
บันมาตอนค่ำๆครับ
มาอีก20,000 กว่า40,000กว่า
อืม
40,000กว่า 40-50,000แล้ว
โอ้โอ้
เสียบไว้ที่เงินที่ขาดจะบ่ครบเพิ่นพี่น้อง
ยานเงินบ่
แม่นตา
ครบ
พันเกิดนี่คืออยู่
เออ
นี่ 1,000นะพี่น้อง1,000 บาท
<laughs> จ้ะโอ้1,000แบบนี้
1,000
อืม จ้า
ยานเงินบ่ครบ
อัน ก็ขอบคุณเนาะค่ะแทนทีมงานของเราเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณอัน
ครับ
FC ผู้เพิ่นมีน้ำใจส่งกำลังเนาะค่ะส่งกำลังแรงใจมาลัยออนไลน์มาให้อันทีมงานของเราค่ะ ไอเห็นเบื้องหลังจั่งซี้แล้วเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดเพิ่นอันมีน้ำใจค่ะส่งกำลังใจมาให้อันไอ้พ่อลุงทิศกับช่างน้อยกับแม่ต้อยได้เนาะค่ะเบิ่งการทำงานของเพิ่นค่ะบ่ได้พักผ่อนเลยค่ะแม่ต้อยเพิ่นอันเป็นผู้ขนเสบียงอาหารมาให้ในห้องเลยค่ะเพราะว่าอิหล่าบ้านนาเนาะค่ะอันนั่งขายตั๋วอยู่อันด้านครัวเนาะค่ะแม่ต้อยเป็นผู้ขนกับข้าวค่ะเข้ามาให้กินอยู่ในห้องจ้ะ
ครับ ครับต้องได้กินในห้องบ่
บ่ได้ออกไปจากห้องเลยค่ะนี่
อันนี้ซ้อนหน่อยซ้อนเด้งพี่น้อง
พู้นพู้น
แอบบินน้ำมาไล่น้ำครับพี่น้อง
<laughs> ค่ะ ค่ะช่างน้อยเพิ่นก็เฮ็ดหลายหน้าที่เนาะค่ะ
ครับ
3,000
ค่ะสามารถส่งเข้ามาได้เด้อค่ะส่งเข้ามาให้ผู้เฮ็ดมาลัยได้ค่ะพี่น้องก็เป็นกำลังใจของเพิ่นเพิ่นทุ่มเทเฮ็ดอันมาลัยให้อันเป็นตัวแทนเนาะค่ะเป็นตัวแทนของ FC ค่ะมอบมาลัยให้ทีมงานของเราค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็พ่อลุงทิศเพิ่นก็มีช่องของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องไอ้ลุงทิศแสงทองฟินแลนด์จ้า
ครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ
จ้าจ้าอันนี้ค่ะช่างน้อยก็อันหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็ส่งกำลังใจมาให้เพิ่นนำค่ะ
ครับ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดงามๆเด้ค่ะพี่น้องฝีมือเพิ่นดีคักเด้พู้นพู้นสมชื่อว่าเป็นช่างเนาะค่ะไอเดียเพิ่นออกปั๊บโลดค่ะ
ออกไอเดียไปพี่น้อง
พู้น แม่นเพิ่นคิดคราวเดียวเพิ่นก็ออกไอเดีย
ครับ
อันดีๆออกมาโลดค่ะ
ครับ
พู้น
ก็ฮู้ว่าเพิ่นสิวางเงินเท่าใดเท่าใดแต่ละมาลัยนะ
พู้น <laughs>
เสียเงินออกครับพี่น้อง
ครับ
เอ้ยพู้น
มันครบ
ต้อง
เบิ่งบิลเงินเพิ่น
ว่ามันมีจัก ใบจักใบจักอันนี้นะ
ไล่ซื้อพี่น้องเจ๊เลยไล่ซื้อ้คน
โอ พู้น
ไล่ซื้อว่าห้องไผ่แน่ห้องไผ่แน่ครับผมนี่
ครับมันจังสิบ่ได้สับสนกัน
อืม จ้ะ
คันถ้าจำเอานี่
อะไรเลย
หลงเลยครับหลงเลยจำบ่ได้เลยคันซ่าจำเอานี่
จ้า จ้า พู้น ซั่วสิได้มาลัยแต่ละพวงเนาะค่ะพี่น้อง ก็ตาลิโตนเพิ่นอยู่ค่ะ
คือ นี่คือม้วนนี่จะได้เอารีดอีกครับเทื่อนึงนี่
แม่เดี๋ยวจะรีบ
อืม
จะรีดอีกเทื่อนึง
แล้วก็เอาพวงมาเลย
ให้มันงามแม่น
เตารีด
แม่น
บ่ให้มันสวยงามแม่นบ่จ้า
แม่น จะรีดอีกเทื่อนึงนี่ม้วนนี่จะเอารีดอีกเทื่อนึง
จ้า เออเพิ่นเฮ็ดแบบปานนี้เด้ค่ะพี่น้อง
นี่ครับเตารีดนี่เตรียมมาแล้ว
เพราะว่าเงินที่เราได้มาเนาะค่ะมันไปบ่ได้ไปแลกในแบงก์เนาะค่ะพี่น้องมันก็บ่ได้เงินใหม่เนาะ
ครับ ก็บ่ได้ผ่านการอบจากธนาคาร
อัน ค่ะ แม่น จ้ะ อันนี้คือเพิ่นอันได้จากอันร้านทั่วไปหรือว่าแลกกับไอ้ยายทวดเนาะแหน่ส่วนหนึ่งบัดนี้มันเป็นเงินที่จับบายมาแล้วเพิ่นก็ยังมารีดเด้พี่น้องเอาอันแนวรีดเอาเตารีดเฮานี่แหละค่ะ
แม่น ครับต้องเตารีด
รีดทำความมันเอาความร้อนค่ะเชื้อไปในโตเนาะค่ะ
ครับ
นี่ค่ะคือเฮา ก็ เฮ็ดใน
เย้ครบพี่น้องครบครบครบ
โอ้ย <laughs> ว้า
เสียเงินหยัดเงินขาดพี่น้อง
สำเร็จบ่สำเร็จบ่
สำเร็จสำเร็จเสียเงินครบเลยนะ
บู๊ ยเบิ่งได้ล่ะค่ะ
ครบแล้วบ่บ่เหลือบ่
ว้าว
<laughs> บ่เหลือบ่ว่าซั่นค่ะ <laughs>
<laughs> โอ้ยบ่เหลือเลย
เดี๋ยว
เออ
ล่ะ
จ้ะเดี๋ยว
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งกับแมนแมนเบิดนี่มาไล่
ฮะ
อ๋อยังมันแล้วแม่นบ่
กลุ่มเดียวกันกลุ่มเดียวกันเบิดนี่
อ๋อจ้ะ
แมนกลุ่มเดียวกันเบิด
มื้อนี้ล่ะค่ะเพิ่นเฮ็ดเบิดมื้อเท่าค่ำเพิ่นก็แล้วค่ะ
ครับ
ไอ้งบประมาณเกือบพอ50,000เนาะ
40,000 48,000ครับผม
40,000
เบอร์ 48,000
เกือบถึง50,000
ครับอันนี้ของหัวหน้าแพ้วนี่
แต่ของหัวหน้าแพรวพราว
หัวหน้าแพ้วพราวนี่ตอนนี้ แพ้วพราว
อ๋อนี
โอเค่
ค่ะของบอสแพรวพราวเนาะค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวลุงฝากไว้ก่อนเด้อ
คุณ
เดี๋ยวคนจะมาใส่ซื้อนะ
เออ
โอเคไปให้แพ้วกัน
เอาไปมอบให้เพิ่นเลยบ่
แม่นเพิ่นแบบว่า
แม่น
เอามารีดเงินใหม่นะ
อ๋อ
มารีด
เฮ็ดให้เพิ่นอันนี้คืองามแต่ไผเฮ็ดนี่
เฮ็ดแล้วก็มารีด
สร้างหน่อยบ่
แม่นเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ เอาเฮ็ดนำกัน
เบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะ นี่ค่ะ ความปราณีตของอันสร้างหน่อยค่ะคุณ อ๋อมีแต่แบ่งร้อยเนาะตัวนี้
นี่ครับ โบนี่ก็ต้องได้ซื้อมานะครับบ่ได้เฮ็ดเอาเอง
อ๋อ อันนี้คืออันสร้างหน่อยกับลุงทิศลงทุนเองแม่นบ่คะนี่
ลงทุนเองเลยครับนี่โบนี่ครับโบ
โอ้ ย FC เนาะค่ะอัน F ฝากถึง
ได้
FC ทุกๆท่านเนาะค่ะอันนี้ค่ะอันเพิ่นจกถุงเองค่ะนี่เพิ่นเฮ็ดอันแทน FC เนาะค่ะนี่ค่ะพอลุงทิศเพิ่นอันควักกระเป๋าเพิ่นเองค่ะเฮ็ดเพื่อไอ้ทีมงานของเฮาจ้ะพี่น้อง
ครับ ครับ เพราะว่าลิงเพราะว่านี่ครับลูก
คุณค่ะอุปกรณ์ค่ะ
ครับ
อุปกรณ์นี่ลุงทิศเพิ่นซื้อเองค่ะ
ซื้อเอง
<laughs> จกถุงเอง
ครับ
คุณค่ะ
ต้องเตรียมนี่ครับแมนบ่ล่ะครับ
งบประมาณเกือบพอ50,000ค่ะพี่น้องสว่าเพิ่นสิเฮ็ดแล้วเพิ่นเฮ็ดเบิดมื้ออีหลีค่ะ
ครับ เฮ็ดเบิดมือเลยครับแต่เช้า
จ้า คุณค่ะค่ะไอ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องเฮามาเบิ่งการทำงานของอันพ่อลุงทิศเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะค่ะมื้อนี้ก่อนมื้อไลฟ์สดเพิ่นเฮ็ดจังซี่ทุกไลฟ์เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นจะเฮ็ดซอยกันกับสร้างน้อยเนาะค่ะกับแม่ต้อยค่ะค่ะท้ายคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กด
ครับ แม่น ครับ
Subscribe ไอช่องพ่อลุงทิศเนาะค่ะพี่น้องลุงทิศแสงทองฟินแลนด์แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะก็สร้างหน่อยน้ำจ้า
ครับผม
แล้วก็อิหล่าบ้านนาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะก็พามาเบิงเบื้องหลังของการทำไอเฮ็ดมาลัยออนไลน์จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า แล้วก็ขอบคุณ FC ที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ลาไปก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวยบ่สวยบ่
ไป